การรอดครั้งเนี้ย ก็ต้องยอมรับว่าส่วนของการเจรจาการค้านี่มันก็ทำได้ดีมากอะนะต้องยกนิ้วให้เขาต้องชื่นชมเขานะ
อืม
ก็น่าจะถือเป็นโอกาสที่จะแบบ
อืม
ถือโอกาสตรงเนี้ยที่เรารอดมาได้เนี่ย เรียกว่า ปรับโครงสร้างอะไรต่างๆคือ
ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจอืม
ปรับ
ค่ะ
ใช่ไหมที่คือพยายามทำให้มันแบบเอ้ยให้เราย้อนกลับไปสู่ ความรุ่งเรืองนะไม่ต้องเยอะหรอก
อืม
ที่ผมว่า 3% ต่อปีเนี่ยก็ GDP โตได้ 3% ผมพอละและนั่นก็จะเป็นการทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราก็น่าจะต้องดีขึ้นแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
เพราะตลาดหุ้นตอนนี้มันสะท้อนอะไรที่แย่มากตลอดเวลา
ค่ะ
ถึงนาทีนี้ไม่ได้จบนะเพียงแต่หยุด ถ้าคุณไม่ทำ ก็อาจจะเสร็จอีกแล้ว
อืม
<laughs> พูดตรงๆนะ ถ้าคุณยังไม่ทำคุณสุดท้ายบอกว่าไม่ผ่านหรอกที่บอกไปเจรจากับทำเพราะว่ารัฐบาลล่มไปแล้วอะไรคือเราไม่รู้ไงคือตอนเนี้ย
ค่ะ
เราต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยว่าจะต้องเปลี่ยนประเทศอะนะแล้วก็ต้องแบบคิดอีกแบบหนึ่งเลย
อืม อืม
นะ ที่เคยคิดบอกว่าไอ้นั้น มีปัญหาก็เยียวยาไปเยียวยาไปเศรษฐกิจไม่ดีก็จัดเงินเข้าไปไอ้แบบนี้มันไม่ได้หรอก
อืม
จะมาเพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องอัดทั้งทุกปีแล้วก็คุณก็จะตายเพราะไม่มีปัญญาอัด
ค่ะ
ใช่ไหมมันต้องปรับปรุงโครงสร้างใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็คิดใหม่เลยแล้วก็ต้อง
ค่ะ อืม
ลืมเรื่องพูดง่ายๆว่าเฮ้ยเราต้องหาเสียงโดยการแจกนู่นแจกนี้
อืม
ต้องจุดเพราะมันไม่ไหวหรอกคุณแจกไม่ไหวหรอกนะ
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนใหม่ที่ คืออย่างเวียดนามตอนเนี้ย โอ้โหเขารุ่งมากเลยแล้วคุณรู้ว่าขนาดเขาไม่ได้มีปัญหาอย่างเรานะเขาปรับปรุงเยอะมากเลย
อืม
เรียกว่าปฏิรูปอย่างแรงเลยซึ่งไม่เคยมีปรากฏว่าเคยทำได้
ค่ะ อืม
เช่นเขาบอกเลยต่อไปนี้ยุบจังหวัดเยอะเกินไป
อืม
บ้านเรา70เท่าไหร่70กว่าจังหวัดใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบถ้าผมคิดนะยุบมันครึ่งได้ไหม ไม่ใช่ล้อเล่นนะคือไอ้เนี่ยคือความคิดแบบที่เรียกว่าปฏิรูปอย่างแรงเลยเปลี่ยนความคิดใหม่เพราะจริงๆแล้ว
อืม อืม
ประเทศมันเปลี่ยนเป็นแบบแล้วก็โลกเปลี่ยนไปจนกระทั่งเทคโนโลยีมันก้าวหน้าขนาดเนี้ย
ค่ะ
คุณไม่จำเป็นต้อง แบบว่าโอ๊ยต้องมีคนไป ดูแลให้บริการอะไรแบบสมัยก่อน
อืม เดี๋ยวนี้มันมีระบบมีอะไร support เรามากขึ้นใช่ไหมเทคโนโลยีค่ะ
ใช่ ใช่คุณใช้ดิจิทัลเนี่ยแหละนะให้บริการประชาชนทำนู่นทำนี่ไม่ต้องมาหรือมาก็เร็วมากกดปั๊บปั๊บปั๊บโอนที่ดินเนี่ย
อืม